หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling feel ทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว เจ็ดสิบห้าดาว มีอยู่หกสิบหกทำไมถึงใจร้ายกันขนาดนี้ ทำไมถึงใจร้าย โอ้โห แล้วเครื่องยนต์ยังแพงเลย โอ้โห ถ้าได้เครื่องนี้มานี่แบบสุดยอดเลยนะฮะ โอเค ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อยู่บ้านนะครับ ฟรีสไตล์หายห่วงนะฮะ part ที่สามนะครับ เราจะมา มันมันขึ้นไป เออขึ้นไป ลงมา จากนั้น speed back มี โอ้โห อุ้ยหัวทิ่ม รถมันแรง รถมันแรงไปหน่อยครับ โทษที ขึ้นดี เอื้อหลังแอนให้ตายเหอะ เออ ลงไป กดหัวทิ่มลงมา โอเค จากนั้น อืม backflip หนึ่งทีลงมา จะเจอการ speed test ทีหนึ่งไป checkpoint checkpoint ระเบิด โอ้โห อย่าพึ่ง อันนี้เราได้สองดาวนะ ต้องเก็บให้ได้สักห้าดาวนะครับ อืม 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 โอเค เฮ้ย บิน บิน เฮ้ย ตรงนี้มันคุ้นๆ มันคุ้นๆ อย่า อย่า เออโอ้ยไม่เสียเวลาตรงนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว มันก็ดีแค่ อืม สไปเดอร์แมนตรงนี้เราต้องลงมาแล้วก็ทรงตัวครับ ทรงตัว โอเค แรม แรม แหม professional มันช่าง professional เหลือเกิน อย่าหัวทิ่มนะ อย่าพึ่ง ขึ้นบันได ขึ้นบันได ขึ้นราวบันได ไต่ขึ้น ไต่ขึ้นไป เฉาก๊วย เฉาก๊วยลูกพ่อ เฉา ขึ้นลิฟต์นี่ว่า อุ้ย เกือบหัวทิ่มแล้วไหมล่ะ เกือบแล้วไหมล่ะ แมนแมน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ แมนแมน โอเค เฮ้ย อย่ายกล้อ อย่ายกล้อ ธรรมดาพอ อย่าท่าเยอะ เอ้ย เดี๋ยวหัวชน อื้อหือ ขึ้น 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 ไอ้หนู ไอ้หนูแฮมทาโร่ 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 จะขึ้นไม่ขึ้นวะ โอ้ย ถอยก่อนก็ได้วะ โอเค มันแมน มันแมน ขึ้นไป ขึ้นไป อืม เยี่ยม ไต่ท่อ ไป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  จะถึงอยู่แล้ว จะถึงอยู่แล้ว เอาสักห้าดาวเลยนะ รอบนี้สักห้าดาว โอเคปะ ห้าดาวปะ กี่ดาวครับ เนี่ย แล้วตูจะไปห้าดาวมาจากไหนเยอะแยะ เอ้ย นี่ไง เก็บเจ็ดสิบดาวก็เล่นด่านนี้ได้แล้วนี่ว่า นะฮะ ขาดอีกสามดาวครับ ด้านไหนล่ะถึงจะเก็บดาวได้อะ มีด่านไหนที่เราได้สักสามดาวมั้งครับก็ด่านเมื่อกี้นี่ว่า มันเล่นยากถ้าจะได้สัก สี่ดาวอะโอเค ลองดูก็ได้ครับไม่เสียหายไปมันแมน flip meter ไม่อยากจะ flip เลย ไม่อยากจะ flip อืมอันนี้ต้อง flip แล้วลงมา แมง หรือว่าเราต้องเก็บเงินเพิ่มวะ เก็บเงินจากด่านพวกนี้อาจจะแบบได้เงินอุ้ย โหมันโชค <laughs> มันแจ็คพอตขนาดนี้โดนกล่องบนฉากเนี่ยนะลงมาทับตายอย่า โอ้โหเต็มหน้าเลยเออขอนอนด้วยนะครับ เฮ้ยให้ตายขึ้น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  ใจเย็นนะกล่องกล่องอย่าพึ่งกล่องเกือบไปแล้ว อืมมามาโอ้โห ท่าดีทีไม่เหลว ขึ้นไปไม่ต้องยกมือไม่ต้องยกมือ อยู่เฉยๆเลยเฉยๆไปเลยลองจำลองจำ อือได้แค่นี้ ก็ไม่เห็นเป็นไรโอ้ยตรงนี้มันคุ้นๆนี่นะ ทีเดียวผ่านหรือเปล่าโอ้โห เฮ้ยตรงนี้มันยากนะเว้ยชิบหายแล้วครับ งานหยาบเออ ไงดีวะอือ ให้ตายเหอะไปไปขึ้นเอาล้อหลังไต่ ไป เอ้ยอีกนิดเดียวเองให้ตายเหอะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ้า เอาล้อล้อหน้าจุ่มก็ได้ล้อหน้าจุ่มเอ้ย ชีวิตเราอ่ะมันต้องมีการเรียนรู้ นะฮะ speed check ไป ขึ้นทรายไปเลยเอาเรือ เรือถึงแล้วนี่มาฮึบอือเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ สักสี่ดาวก็ได้นะ อ้าว กด try again ทำไมวะ โอ้ยกดผิดให้ตายเหอะไม่เป็นไรถือว่าได้ retry อีกรอบ เราจะไปเร็วกว่าเดิมนะฮะเรารู้ trick แล้วครับสำหรับการจุ่มล้อหน้านะครับจุ่มบิดชิมครีมจุ่มนม ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ miracle แล้วโอ้ยเกือบโดน นะฮะขึ้นขึ้นท่าดีทีเหลว ขึ้นขึ้นขึ้น บอกไม่ต้องชูมือไงอยู่เฉยๆเลยมืออยู่เฉยๆเลยจับแฮนด์ไว้นะฮะชิบหายแล้วเออ ว่าจะมาดีๆแล้วนะ ว่าจะแบบ professional นะนะ ไม่ต้องยกมือไงบอกว่าไม่ต้องยก แหม่ขึ้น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 ไม่ใช่ให้มาเด้าให้ขึ้นเออ หนักกว่าเก่าอีก ชีวิตเออ หายจำ ขึ้นได้แค่นี้แหละครับ ขึ้นไปขึ้นไปโอเค อันนี้ต้องไอ้ วันนี้จะผ่านไหม ขึ้นขึ้นขึ้น ไม่ต้องยกมือ มันติดเครื่องยนต์ข้างล่างมัน อีไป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 อืมอืมโอเคผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ย เรามาดูกันครับว่าจุดนี้เนี่ยนะฮะจะสามารถที่จะ ไปได้แบบว่า ไม่ได้แล้วกูถอยก่อน <laughs> กูถอยก่อนไปเร่งเครื่องมันแมนมันแมนเอาล้อหน้าจุ่มโอเค เออ speed check เช็คได้แค่นี้แหละอือหือ เราจะไม่กดผิดอีกต่อไป เราจะตั้งมั่นในการกดปุ่ม enter enter ครับ enter ครับ เท่าไหร่ครับบอกมาเลยครับ สามดาวเท่าเดิม สามดาวเท่าเดิม มีแบบว่าด่านที่แบบว่าเออง่ายๆไหม นะแบบ สนามบินนี่ง่ายป่าวะ Storm Rider ไอ้ด่านที่มันเป็นแบบ เนี่ยด่านอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเก็บดาวได้นะเพราะว่าเงินมันก็ครบแล้ว ห้าพัน นะฮะไม่ต้องแบบไปปลดล็อกอะไรอีกนะครับขึ้นแสงโซล่าเซลล์ไปโอ้โหเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อย่า speed check เกี่ยวไว้ได้ทันครับณจุดจุดนี้นะฮะขึ้นขึ้น เอ้ยพื้นจะแตกตรงนี้อืม เฮ้ยมีโฆษณาเพเดด้วยเฮ้ยยาโอ้โหเกือบไปแล้ว มีการ <laughs> มีซุปเอ้ยคุ้นคุ้นป้าไม่เตือนอีกแล้วเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวป้าจะโดนไม่ใช่น้อยนะฮะ ขึ้นตรงนี้ flip flip หลังไปโอเค โอ้โหสวยงามหายากชื่นใจ หลบไป อือหือ บุจ เฮ้ย เฮ้ยบ แบทแมนแบทแมนโอ้ยยาเออไปด้วยไม่ให้ไปอีก ทำไมไม่ให้เขาไปอ่ะ เขาอยากไปด้วยอ่ะเออ ไม่งอก็ได้ เขาไม่งอก็ได้เขาจะไปอย่างช้าๆจะไปอย่าง อีรถไฟนี่ มีปัญหาอะไรอยู่กูวะเฮ้ย ไปแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันไม่ข้ามวะ เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผม ผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าเนื้อ มีปัญหาไงรถไฟนี่ตลอด ฟลิปมาจากนั้นเอาล้อหลังไต่นี่จะเป็นการเร่งเครื่องน่านไปแล้วไปแล้วอุ้ยรถจะชนรถจะชนทางนงทางน้ำมาหมดเลย ยังอีกโอเคถึงแล้วนี่ว่า ขอสักห้าดาวโอเคปะ ห้าดาวนะฮะ นะฮะ ห้าดาวไหมครับอืม อันนี้ก็ได้ ไปซื้อดาวเพิ่มได้ปะ <laughs> เก็บตังค์ซื้อดาวโอ้ยโดนใบพัดปั่น ต้องทำยังไงถึงจะได้สี่ดาวครับ ผมรู้สึกไม่เข้าใจในส่วนนี้เท่าไหร่เลย หรือว่ามันต้องแบบว่า ทำ คะแนนในแต่ละส่วนให้ได้เยอะๆขึ้นไป ขึ้นไป โอเค ชึบเข้าไปในยา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เข้าไปในนั้น เข้าไป ติดอีกแล้ว อุ้ยเต็มหน้าเลย ทำไมที่ผ่านมากูไม่เคยมี อะไรกับไอ้ตรงนี้โอเค ไปแล้ว อืมมันจะเสยขึ้นอืมฟิปหนึ่งที เพื่อความเท่าเทียมทางสังคม คิดคะแนนไปเลยน้องอืมมีการ <laughs> มีการมาเบ่งกล้ามทีนึงด้วยนะ ไม่แหไม่ได้หรอก ขึ้นไปขึ้นไปโอเค นะฮะจากนั้นตรงนี้เราจะหยุดก่อนไม่งั้นเบื่อ ผมว่าเมื่อกี้ผมหยุดแล้วนะ <laughs> มันหยุดแล้วนะเฟ้ย เป็นช่างดับเพลิงไม่พอเป็นช่างโบกรถอีกเหรออ่ะเอาเอาโบกรถมอไซค์ด้วยนะ ไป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  คะแนนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ครับ หรือเปล่าวะ <laughs> เอออไปเองทั้งนั้นเลย โอเคขึ้นดีเออหยุดตรงนี้ต้องไปช้าๆไป จะโดนมันทับแล้ว อืม speed check speed check speed check ได้แค่พันสามเนี่ยนะ ตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องถอยก่อนครับถอยก่อนจากนั้นก็เร่งเครื่อง มันจะสามารถขึ้นได้อืมยา หัวทิ่มเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ speed check มันแมน คะแนนเยอะกว่าเดิมได้ไปพันหก โอเคตรงนี้ค่อยๆมาครับเราลงมา จากนั้นมันแมน โอเค ขึ้นมาเอ้ย หงายหลังอีก พระเจ้าจอร์จ speed check แล้วได้น้อยกว่าเดิมพันห้า แทนที่มันจะเก็บสิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้ ทำอย่างนี้กับอวดได้อย่างไร ขึ้นไป ขึ้นไป โอเคอย่างไงหลังนะไม่ดีนะน้องฮึบ อือหือ อุ้ยอุ้ยยา ทำไมก็ได้ <laughs> กูถอยไกลเลย โอ้ยชีวิตเพราะชีวิตคือชีวิต อืมโอเค let's go man let's go oh my god oh my god ถังจะระเบิดไหมไม่ระเบิดขึ้นไปขึ้นไป โอเค โอเค man โอเค อืมโฆษณาอะไร flip meter flip mit หัวทิ่ม จะ flip ซะหน่อยแหม ไม่ให้เราได้โชว์ศักยภาพเลย นี่ถึงแล้ว โอ้ยกำลัง landing เลย เฮ้ยถ้าเกิดมันได้สองดาวเนี่ย <laughs> ดาวมันจะลด ไปอันหนึ่งไหมใครมันเอาหน้าคริสเรดฟิลมาใส่วะ ผมว่านะ เดี๋ยวนะมันมีแบบโหมดอื่นให้เล่นไหม นี่ไง challenge นี่ Chilling Jump คืออะไรครับ Chilling Jump เล่นแล้วได้ มีเบรกด้วยโอเคไปชึบเฮ้ยระเบิดเอื้อ อ อ๋อ คะแนนได้เท่านี้นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบต้องเล็งมุมเสื้อ <laughs> ต้องให้ได้มุมสักสี่สิบห้าองศาจะได้ไปไกลที่สุดนะฮะอันนี้ไม่ใช่แล้ว น่าจะได้สักตรงนี้ตรงนี้เออไกลค่อนข้างที่จะไกล อ้าว หน้ามันหายไปไหนวะ เฮ้ย นี่แหละโอ้โห ไปเกือบ สี่สิบเมตรด้วยกันเอานี้ได้ไหม ได้ดาวเปล่า Level Select โอ้ยเอานี้แล้วกันครับ Green Green Trip มันคืออะไรเอ่ยเอ้ย มีน้ำมันด้วยต้องกลัวน้ำมันหมดอีกเหรอ โอ้ขับธรรมดาก็จะไม่ได้แล้วไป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 น้ำมันเดี๋ยวน้ำมันหมดเดี๋ยวน้ำมันหมดข้ามกล่องไป checkpoint น้ำมงน้ำมันไม่เติมด้วยมีแวะเติมไหมเนี่ยไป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  อือ flip หนึ่งที flip หนึ่งทีลงมาโอเคอย่าโอ้โหทิ่มเลย ฮึบฮึบ ฮึบ ไม่ flip แล้วจังหวะนี้ไม่ flip แล้วลงมาโอ้ยอย่า อือหือเอือ มันยากนะตรงนั้นน่ะ จะข้ามไปยังไงเอาล้อเกี่ยวเอาล้อเกี่ยวกล่องนะฮะแล้วก็สามารถที่จะฮึบมืดนั่นมืดจำมืดจำมืดจำมืดมืดจำมืดจำมืดจำมืดลงไป นี่มัน jungle jungle ย่า อ้าวใครเขาขุดดิน เฮ้ยมันมีเส้นชัยด้วยเหรอวะ มันสามารถขับได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ แล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ได้ดาวสักดวงด้วยนะให้ตายเหอะอะไรวะ อย่างนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวนะกลับมาที่ด่านแรก มีอะไรให้เราแบบว่าเก็บดาวไหม เนี่ยอันเนี้ย น่าจะเก็บดาวได้ดี <coughs> ในระดับหนึ่งเลยนะอุ้ยมีการพัดลมด้วยอืม flip meter flip meter จุ๋ม โอเค ไปหลบไปน้อง longest jump longest jump jump ได้แค่นี้ อือ อือหือ อือหือ ยกล้อ ให้จำอีกแล้ว ให้จำมอง เอาได้แค่นี้ <laughs> จำอยู่กับที่ด้วยนะ ให้ตายเถอะ ไป เอ้ยถัง โอ้ย นึกว่าจะกลับเหยียบถังซะแล้ว เอ้ย ตัง ตัง เอาไม่ทัน จะเก็บตังค์ซะหน่อย ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้า เน่ากว่าเดิมอีก โอ้ย ชีวิต ชีวิต ดาวเดิมไม่ต้องเก็บแล้ว ผมว่าต้องเก็บตังค์เพิ่มแน่เลย โอเค เราขับ อ่า รอบนี้เราจะขับ เน้นเก็บตังค์นะฮะ นะฮะ น่าจะได้คะแนนที่ดีขึ้นนะครับ แล้วตังค์มันจะอยู่ตรงไหนบ้างวะ จะรู้ไหมเนี่ย หรือว่าจะข้างหลัง ไม่ใช่ ตรงนี้ยังไม่มีครับ เอ้ย อื้อหือ มัวแต่ดูข้างหลังข้างหน้า เออ นี่ไง ตังค์ เก็บยังไงวะ เก็บ เออ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เก็บยังไงวะ โอเค เออ อื้อหือ หรือว่าต้องไปอย่างนี้แล้วก็ถอยกลับมา ถอยกลับมา โน้มตัวลงกับพื้น อ่ะ โอเค ถอย อื้อหือ ไม่ใช่แล้วอย่างงี้ เอ๊ะ มันต้องขึ้นยังไงวะ ขึ้นไม่ได้วะ ตรงนี้เก็บไม่ได้ครับ เก็บหาเก็บที่อื่น อ่า มีอยู่ที่หนึ่งตรงนั่นข้างล่าง เจอแล้ว ลงไปได้ไหม อ๋อ ลงทางนี้ ลงนี้ เก็บตังค์ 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 อ่า ได้แล้วครับ ห้าร้อย ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวจะมีอีกที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ก่อนถึงเส้นชัย นะฮะ ฮึบ อืม อีกห้าร้อย เอามาสักสองดาว เคว่า เคว่า สองดาว หรือว่าแบบต้องได้ทั้งตัง ได้ทั้งตังและเวลาที่น่าพอใจนะฮะ โอเค เอางั้นก็ได้ เอางั้นก็ได้ อือหือ คะแนนทำไมได้แค่ร้อยเจ็ดสิบสองวะ ต้องฟลิปด้วยนี่หว่า ฮึบ อืม เฮ้ย ไกลนะเนี่ย เยี่ยม ค่อนข้างที่จะไกลในระดับหนึ่งนะฮะ โอเค high jump high jump high jump อือหือ ข้างล่างเราเก็บไปแล้วนี่หว่า เมื่อกี้ไม่เห็นมีถุงเลยครับ ถ้ารอบนี้ไม่ได้คันไม่ได้ดาวเยอะนะ ถ้าไม่ได้ดาวเยอะนะ ขอห้าดาวได้ไหม ห้าเอา ไม่ได้สักดาว ด่านนี้ได้แค่สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ด่านหนึ่งนี้ได้แค่สองสามได้แค่สามดาวเท่านั้นเองครับ นี่ไง losing control อาจจะได้ ด่านนี้มันคุ้นๆอีกนะ ใช่เลย speed check ฮึบ อย่างนั้นแหละ speed check แรงมาก รถมันแรงน้องรถมันแรงไป โอเค อือหืออย่างนั้นเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อย่าเพิ่งล้มตอนนี้นั่น ค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับ โอเค high jump high อ่าไม่จำแล้วเอาใหม่เอาใหม่ต้อง high jump ต้อง high jump ไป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  high jump มา jump ตรงนี้ครับ มา jump ตรงนี้ มันใช่จำไหมเนี่ยอือหือมีอยู่แค่นี้อย่าเออ ฮึบเออ เฮ้ยชบะ เออ งานนี้เราต้อง เออเออ เฮ้ย เฮ้ยย่าโอเค let's go ลงมาลงมาลงมาโอเคเยียบวัว รู้สึกว่าจะหาเรื่องใส่ตัวในการเล่นด่านนี้นะเนี่ยโอ้ย เกาะข้างบนเลย ไม่แหเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยยะเออ หลบไป เออโอเค พี่น้อง พี่น้องชาวไทยฮึบ ลงมาเลยลงมาเลยไม่ต้องมาขมอน เฮ้ยเสียเวลากับมึงไหมเนี่ย เสียเวลาไหม ดาวก็ไม่ได้สักดวง ล้มก็ล้ม เฉาก๊วยก็ไม่ได้กินยาถั่วทิ่มเกือบไปแล้ว ขึ้นไปขึ้นไปฮึบ เอ้ยนั่นไง ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ อ่าต้องลงตั้งแต่ตรงนี้นะครับฮึบ เอ้ยอะไรวะ นี่คงมีปัญหาในตรงที่ไม่ควรจะมีอีกแล้วนะ หรือว่าต้องถอยก่อนโอเคถอยก่อนก็ได้ ฮึบ และอย่างนี้มันเสียเวลาไหมเนี่ยฮะ มันเสียเวลาไหมหัวทิ่มอีกแล้ว ตรงนี้มีตังค์หรือเปล่าวะ เออว่าไปเราเก็บตังค์ได้พันเดียวด่านเนี้ย แล้วตังค์ที่เหลือไปไหนหมดวะหัว โอ้ยชีวิต อู้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว พอกันที พอกันทีเส้นชัยมึงอยู่ไหน เส้นชัยมึงอยู่ไหน เส้นชัยอยู่แล้วถึงแล้ว อุ๊บ เออ สามดาวไม่เล่นแล้ว